สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูปากกา stylus หัวจานของยี่ห้อ goojodoq แท่งนี้กันค่ะ ปากกา stylus แท่งนี้ปอยสั่งมาจาก shopee ราคาแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ข้อดีของปากกาแบบหัวจานก็คือไม่ต้องชาร์จแบตค่ะ แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้งกับ iPad iPhone แท็บเล็ต แล้วก็มือถือ Android ที่เป็นแบบทัชสกรีนนะคะ นี่ค่ะ ตัวถุงจะเป็นแบบนี้นะคะ มาเปิดดูที่ด้านในกันค่ะ นี่ค่ะ ที่ด้านในก็จะมีตัวปากกา stylus แล้วก็หัวปากกาสำรองนะคะ วิธีเปิดปิดก็จะเป็นแม่เหล็กนะคะ เวลาจะใช้ก็เอาฝามาดูดที่ตรงปลายค่ะ ตัวหัวปากกาจะมีลักษณะเป็นหัวจานแบบนี้นะคะ จะเป็นหัวจานกลมๆค่ะ สามารถถอดเปลี่ยนได้ง่ายๆนะคะ แค่ดึงออกมาแบบนี้ค่ะ ก็เปลี่ยนอันใหม่ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สำหรับอันที่ร้านแถมให้มาจะแถมมาแบบนี้นะคะ ใส่เป็นกล่องเล็กๆมาค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นหัวเปลี่ยนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทางร้านมีแถมถุงมือมาให้ด้วยนะคะ เพราะว่าปากกา stylus หัวจานแบบนี้จะไม่สามารถวางมือเขียนได้ค่ะ ถ้าใช้กับมือถือหรือว่า iPhone อาจจะไม่ต้องใช้ถุงมือนะคะ แต่ถ้าใช้กับ iPad ที่มีขนาดใหญ่ใช้ถุงมือแบบนี้เขียนจะสะดวกกว่าค่ะ ลองแกะถุงมือดูนะคะ นี่ค่ะ ตัวถุงมือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ใส่นิ้วนางกับนิ้วก้อยค่ะ เดี๋ยวปาจะทดลองเขียนให้ดูนะคะ เริ่มจากมือถือ Oppo เครื่องนี้ก่อนนะคะ ทดลองเขียนดูค่ะ นี่ค่ะ ตอนเขียนก็มีดีเลย์นะคะ แต่ก็สามารถใช้เขียนได้ค่ะ ต่อมานะคะ ลองกับ iPhone ค่ะ อันนี้จะเป็น iPhone xr นะคะ อันนี้เขียนได้โอเคเลยค่ะ ไม่มีดีเลย์นะคะ ต่อมาจะเป็น iPad mini หนึ่ง ค่ะ อันนี้ต้องใส่ถุงมือนะคะ นี่ค่ะ ถุงมือใส่แล้วจะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วก็สามารถวางมือเขียนได้ปกติเลยค่ะ ก็ใช้เขียนได้ดีเลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายปอยจะทดลองเขียนกับ iPad Air สาม ค่ะ นี่ค่ะ กับ iPad Air สาม ก็ใช้เขียนได้ดีเลยนะคะ สรุปแล้วปากกาสไตลัสหัวจานอันนี้ก็ใช้งานได้ดีเลยนะคะ ยิ่งเทียบกับราคาก็ถือว่าคุ้มค่าค่ะ สามารถใช้เขียนได้กับอุปกรณ์หลายแบบนะคะ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลยนะคะสำหรับคนที่กำลังหาซื้อสไตลัสราคาเบาๆอยู่ค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ